หลานกับยาย
อืม
ยายจะแปดสิบแล้วหลานโอ้โหเอามีดแทงอ่ะ
เฮ้ย
ปาดหลอดลมอ่ะ
เฮ้ย
นี่คือ
โอ้โฮเลือดกองเลือด
เห็นเลือดใช่ไหม แล้วลากยายเอาไปทิ้งไว้ในห้องน้ำเมื่อกี้ภาพที่เห็นเนี่ยคือชาวบ้านเขาเห็นแต่ช่วยอะไรไม่ได้มีแต่ผู้หญิงกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดอยู่แล้วหลานนะตอนที่โดนรวบตัวได้บอกว่าตื่นมายายก็ตายแล้วเฮ้ยเดี๋ยวกลับมาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะโหดมากจริงๆค่ะ
เฮ้ย
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับพันธมิตรจัดโครงการ Amazing Thailand Grand Sale สองพันยี่สิบสาม รับดีลสุดพิเศษจากพันธมิตร หก จังหวัดท่องเที่ยว ได้แก่กรุงเทพ เชียงใหม่ ภูเก็ต อุดรธานี ชลบุรี และสงขลา ระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบห้า สิงหาคมนี้ พบส่วนลดสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากร้านค้าในห้างสรรพสินค้าชั้นนำและเครือข่ายท่องเที่ยวทั่วประเทศ
ทุก ห้าร้อย บาทท่านก็สามารถจะร่วมสนุกนะครับทุก ห้าพัน บาทที่ท่านซื้อรับบัตรติดฟันได้ หก สนามบินเป็นของฟันชุมชนน่าจะมีรายได้เข้าหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท